ครับตอนนี้ ตื่นเช้ามาอยู่ที่สงขลาก็ถือโอกาสมาเดินที่วัดกลางนะฮะแล้วก็ทะลุมานครในตอนนี้ก็เข้ามา ถนนนางงามมาตั้งแต่ตอนสายๆนี่เลยนะครับก็มาดูเริ่มต้นจากภาพ นะฮะ อ่า นี่ครับภาพแรกเลยครับสีจางไปหมดแล้ว นะครับหัวมุมถนนนางงาม ตอนนี้เช้าเช้านี่คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะก็เดินดูได้ เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือร้านอาหารเช้าขึ้นชื่อของ สงขลาหัวมุมถนนนางงามเนี่ยนะฮะ ก็มีฮับเซ้งกับ เกาะไทย นะครับก็เป็นอาหารเช้า วันนี้วันเสาร์วันหยุด อีกสักพักนักท่องเที่ยวคงจะเยอะ ตอนนี้ เริ่มมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเดิน นี่ร้านน้ำชา ฟูเจ้า หัวมุมถนนนางงามรามัน ยังไม่ได้เปิดยังมีมี portrait ตอนนี้มี portrait นะรากเหง้าคนสงขลานะครับ portrait ครับ อ่า ไดมอนด์เบเกอรี่ นี่ ครอบครัวเมืองเก่า สงขลานี่เป็น Portrait of สงขลา ครับ อันนี้ก็คุ้นเคยกันดี นะฮะ เป็นถนน ถนนนางงามนะฮะ ขึ้นชื่อของสงขลาเมืองเก่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินไปจนกระทั่งถึง หน้าศาล ครับ โอ้โหขอบคุณครับพี่ออสพี่ออส ตื่นเช้าขึ้นมา นั่งดู พอดีเมื่อเดือนก่อนไปยะลามาฮะแต่ไม่ได้ไปเบตง เที่ยวนี้มาที่สงขลา เริ่มต้นที่จะ มีงานการออกต่างจังหวัดบ้างแล้ว อันนี้ก็คือบ้านขนมไทยสองแสน ออกทีวีทุกช่องมาแล้ว ครับเช้ามานี่ รถมาจอดกันเต็มเลย ก็ เมื่อวานฝนตก นะ เมื่อวานฝนตก พรำพรำ เมื่อคืนเลยนอนแบบไม่เปิดแอร์ อันนี้ขนมทองเอก นะฮะขนมสัมปันนี ครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอ อันนี้อะไรนะฮะก๋วยเตี๋ยวในรู ก๋วยเตี๋ยวในรู มันเป็นยังไง ก็อยู่ในรู ทำให้มัน อยู่ในรู นี่เป็น ใบปิดร้านใบปิดอานนท์เธียเตอร์ภาพยนตร์วันนี้เมื่อ หกสิบปีก่อน นี่
เสียแปดตุลาในวันที่เก้าสิบสามตุลาฝั่งโน้น
<laughs> เออ
อันนี้เป็นหนังเฟรมหมดแล้ว
อันนี้ก็เป็นหนังของค่ะ อานนท์เธียเตอร์ค่ะคุณอานนท์เขาก็จะชอบสะสมอะไรพวกนี้
ครับ ตั้งหัวกิมเจ้าเก่าเก้าห้อง ซาลาเปายักษ์ มีซาลาเปานักกล้ามขนมจีบ ครับ นี่ก็ เข้ามา เขต อะไรแล้วนะฮะมีไอติมนี่ขึ้นชื่อก็คือไอติมโอ่ง นะฮะ ไอติมโอ่ง เนี่ยครับไอศครีมโอ่ง ก็ เวลากินก็ตักใส่โอ่งเนี่ยฮะโอ่งเล็กๆที่อยู่ในนี้แต่ตอนนี้ยังไม่เปิด แล้วก็มาที่ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะฮะ มีศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ที่ ขึ้นชื่อก็ มี มีอ่า ก๋วยเตี๋ยวใต้โรงงิ้ว เวลาจะกินก็ต้อง เข้ามุดเข้าไป นะฮะ มุดเข้าไปใต้โรงงิ้วเนี่ยฮะโรงงิ้ว เนี่ยตอนนี้พอดี อันนี้คือศาลหลักเมืองนะฮะของสงขลา ปานพุทธไม่เจอนานเลย ตอนนี้ป้าแกเลิกขายมั้งเนี่ย
เมื่อก่อนมี
ลงงิ้ว
ก๋วยเตี๋ยวใต้โรงงิ้วตอนนี้ไม่มี
อันนี้ป้าแกเลิกแล้ว คือแก ขายอยู่ปรากฏว่าเขาถมมาเรื่อยๆถมดินมาเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นต้องมุดเข้าไปกิน เนี่ยโรงเรียนสงขลาวิทยาภูมิ เนี่ย อันนี้ก็ เป็นภาพเก่านะฮะสมัยรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสที่นี่ ครับ กะลอจี้กะลอจี้เจ้าเก่าลุงเจริญนี่ไงใครถามกะลอจี้
กาลจีอ่า
นี่แหละ
ปิ้ง
เขากรอบๆไงจิ้ม อันนั้น กะลอจี้สูตรโบราณ นี่ยังไม่เปิดประชันแข่งขันกัน เนี่ยฮะ ครับ แล้วก็นู่นเลย ถ้าเผื่อมา ถนนนางงามไม่กินอันนี้ก็แย่แล้วครับ นี่เลยครับ เกี๊ยดฟั่งโกยาวข้าวสตู เจ้าแรกตำรับ ต้นตำรับของสงขลา เนี่ย ตัว ลูกหลานก็ได้ขยายไป ตอนนี้มีไปอยู่ที่ ตรงข้ามนิด้าอีกเจ้า ไปจากนี่ อันนี้ได้เปรียบเปิดพิสดารของแม่ช้อยนางลำ นี่ฮะคนแน่น มาสงขลาไม่กินข้าวสตูหมู หรือว่าไม่ถึงสงขลา ครับ นี่ครับ นี่เลยฮะ แน่นขนาดตั้งแต่เช้า นี่เลยครับ นี่ก็ นี่ นะครับ แล้วก็ตอนนี้มี แลนด์มาร์ค Portrait of สงขลา เมื่อวานนี้ มาถ่ายไว้รอบหนึ่งแล้วตอนช่วงเย็นฝนพรำๆ นี่ก็ศาลเจ้าพ่อกวนอู สมาคมฮกเกี้ยนฮักกะ เนี่ยก็คือ เป็น ชุมชนเก่าแก่นะครับ ของสงขลา นะครับ ไปย้อนไปก็จะมองเห็น ถนนนางงามชั่วระยะประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปที่ สำนักงานของ ผู้ที่ทำโครงการนี้ของสสส ครับ นำเที่ยว สั้นๆที่ถนนนางงาม สงขลานะฮะเช้าวันนี้